嗯。 ไม่ต้องกังวลครับที่โปรโมเมเกอร์เรามีบริการล้างรถให้คุณฟรีทันทีภายใน24ชั่วโมงหลังฝนตก <_ C os> ที่โปรโมเมเกอร์